สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนในรายการหงษ์ข้าใครอย่าแตะฮะวันนี้อยู่กับผมพัฒพลนงวุฒตาลครับ
ค่ะ และฝ้ายศิรินทิพย์สุขสมโฉมค่ะ
ก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเราก็เข้ารอบ FA ครับไปสู่รอบที่
เพราะว่า
4 จนได้
ใช่ค่ะพรีเมียร์ลีกไม่มีเตะก็เป็นคิวของบอลถ้วย
ครับ
แล้วก็ลิเวอร์พูลก็อย่างที่บอกว่าผ่านเข้ารอบ
อืม
4 ไปได้อย่างที่แฟนบอลชาวไทยไม่ได้ดูการแข่งขัน
อ่า ไม่ดูการแข่งเพราะว่าทาง
อ่า
ลิขสิทธิ์ของ FA ครับที่อังกฤษเนี่ยเขาจะได้ถ่ายทอดสดรอบละ8คู่แต่ว่าลิเวอร์พูลเราเนี่ยไม่อยู่ในผัง8คู่นั้น
อืม ค่ะ คือไปถ่ายแต่คู่เหมือนรอบ3เนี่ยทีมบิ๊กเจอกันด้วยแหละเขาก็เลยเลือก
ก็เจอกันแต่ว่ามันจะมีบางคู่นะที่เป็นแมคเคิลฟิลด์กับเชฟฟิลด์อะไรพวกเนี้ยไปถ่ายทำไมก็ไม่รู้
อ๋อก็ยังถ่าย
เออคือวันเสาร์ถ่ายไป5คู่วันอาทิตย์เหลือแค่3คู่ซึ่งลิเวอร์พูลเราก็ไม่มีอยู่ในนั้นครับ
ใช่ ก็เซ็งกันไป ก็มีคนส่งเพจของ FA เนี่ยมาให้ไฟด่า แล้วก็เข้าไปบรรยายนิดนึง
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ทำไมไม่ถ่าย
เออ
นั่นแหละก็แต่ก็เรียบร้อยค่ะลิเวอร์พูลก็เอาชนะไปได้2-0
ครับ
ในขณะที่คู่ที่ถ่ายทอดสดอย่างแมนยูเนี่ย คือเห็นกันทั่วโลกแล้วตกรอบ
อ๋อเราไปเหน็บแนมเขาอีกนะ
นิดนึงนิดนึง
เออมาคุยถึงเรื่องเกมเราดีกว่า
ก็ลิเวอร์พูลก็คือครึ่งแรกไปด้วยเกมก็เราก็ไม่ได้ดูอะเนาะมันก็ยังพูดไม่ได้เต็มปากเต็มคำแต่ที่รู้ๆก็คือ
ครับ
11 ตัวจริง
ครับ
นัดนี้ก็เหมือนสตีเวนเจอร์ราร์ดเนี่ยลงเป็น 11 ตัวจริงเลยเพราะกลับมาแล้วก็พยุงรุ่นน้องด้วย
อืมลง แต่ก็มีหมุนเวียนตำแหน่งอื่นๆบ้างก็มีแบรดโจนอย่างนี้เลยลงเฝ้าเสานะมาร์ตินเทลลี่ก็ลงเป็นตัวจริงครั้งแรกในรอบกี่เดือนนะ10
อืม ค่ะ
กว่าเดือนน่ะ
เออแล้วก็
เออ
อัสปาร์ดด้วยที่ได้สตาร์ทเป็นตัวจริง
อัสปาร์ด้วยครับ เออและเล่นมาได้54 นาทีเนี่ย เออเล่นในครึ่งเอารูปเกมในครึ่งแรกก่อนแล้วกันครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลมีโอกาสเยอะมาก
ค่ะ
แต่ว่ารูปเกมยังติดติดขัดอยู่แล้วก็ทำประตูไม่ได้สเตอร์ลิง
อืม
หลุย หลุยอันเบโต้
ค่ะ
นี่มีโอกาสเยอะเหมือนกันแต่จบครึ่งแรก0-0เริ่มครึ่งหลังเนี่ยลิเวอร์พูลเปลี่ยน2ตัวลงมาเลยลูคัสเลว่ากับคูตินโญ่ลงมา
อืม ก็เกมก็ดีเลยการเชื่อมเกมแล้วก็ลิเวอร์พูลก็ได้ประตูขึ้นนำก่อนจากยาโกอัสปาร์ในนาทีที่
ทำให้รูปเกมดีขึ้น
54
คือลูกนี้ยิงยังไงฮะเซอร์ลิงเปิดจากฝั่งขวา
นี่เปิดมาแล้วเหมือน half volley นิดๆหรือเปล่าสวยนะแต่ว่าสวย
ครับก็เล่นนิดๆด้วยเท้าขวาข้างที่ไม่ถนัด
ค่ะ
ก็ยังเข้าฮะ
อืม
เออ
ก็ถือว่าเป็นประตูแรกของเขาเลยนะในฤดูกาลนี้
ฮะ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลก็ยังมีโอกาสอยู่แต่ว่า ก็ยังจบไม่คมพอเลยปล่อยให้โอแดมเนี่ยมีลุ้นตีเสมอเหมือนกันแต่ว่าคือทำอะไรแบดโจไม่ได้มากจนกระทั่งนาที
อืม ค่ะ
82 ครับลิเวอร์พูลมันหนีห่าง 2-0 ลูกนี้เนี่ยเซอร์ลิง
อืม
ลากจี้เข้าไปแล้วไม่ใช่ลากจี้คือบอลชุลมุนในเขตโทษแล้วก็สุดท้ายมาเข้าทางเซอร์ลิงยิงอัดเข้าไปชนกองหลังโอแดมเจมส์ทาคอฟสกี้เข้าประตูตัวเอง
เหมือน ก็เป็น
ครับ
own goal ไป
อืม
ก็จบเกมลิเวอร์พูลก็เอาชนะไปได้2-0
ฮะ
เข้ารอบ 4 ไปรู้สึกว่าผลการจับฉลากเนี่ยจะเจอกับพอร์ตมัส
ไม่ใช่บรอนมัตหรือเบอร์ตันอันเบียน
บอนมัสกับ เบอร์ตันอัลเบียนอันนี้เคยเจอแล้วเบอร์ตัน
ครับ
คือเจอกับพอนมัสก็โอนะก็โอเค
เออ ซึ่งไอ้คู่นี้รับประกันได้เลยว่าทาง ITV ของอังกฤษเนี่ยถ่ายทอดสดแน่นอนแต่ว่าจะลงช่องไหนที่บ้านเราเนี่ยต้องดูอีกทีแต่ว่ามีถ่ายทอดสดครับ
อืม ค่ะ
มาดูความน่าสนใจหลังเกมกันหน่อยครับคุณฝ้าย
ก็แบนเนอร์โรเจอร์ก็ขอขอบคุณเดอะคอปนะคะในแอนฟิลด์ที่เหมือนกับตบมือต้อนรับแล้วก็ต้อนรับลูกชายของเขาเนี่ย เป็นอย่างดีแอนทอนโรเจอร์ที่เขาเนี่ยเล่นให้กับทีมฝ่ายตรงข้ามก็คือโอแดม
ครับ อืม
ก็เป็นการที่ลูกชายมาเยือนแอนฟิลด์เดอะคอปก็ให้กับการต้อนรับอย่างดีแล้วก็โรเจอร์ก็พูดว่าขอบคุณขอบคุณมากๆที่
อ๋อแอนทอนโรเจอร์นี่เป็นนักเตะมิดฟิลด์
ให้กัน ค่ะ
วัย 20 ปีเป็นล
เป็นลูกูชาย
กของโรเจอร์เคยเป็นอยู่ในเด็กปั้นเยาวชนของเชลซีฮะตอนนั้นโรเจอร์เป็นโค้ชเชลซีเลยเอาเข้ามา
อืม อืม
อืม
ค่ะก็อีกอย่างหนึ่งก็อัสปาร์ค่ะก็ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรประเดิมประตูแรกกับลิเวอร์พูลสักทีหลังจากที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนาม
เกมอุ่นเครื่องเนี่ยมาเล่นกับลิเวอร์พูลนัดแรกยิงนะแต่ว่า นัดอย่างเป็นทางการต้องรอถึงเนี่ยครึ่งฤดูกาลอ่ะ
เกมบอลถ้วยก็คือต้องบอกว่าเขาก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสถึงแต่ตอนช่วงแรกเนี่ยได้รับโอกาสแต่ก็คือแทนหลุยส์ซัวเรสแต่ก็ยังไม่โชว์ฝีไม้ลายมือออกมาเหมือน pre-season
อืม ครับ อืม ฮะ
แต่ก็เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลค่ะก็โหวตให้อัสปาร์เป็น Man of the Match
โอ้
เพราะว่าก็ยิงประตูได้ด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็แอคเกอร์ค่ะก็ เดี๋ยวมีอาการบาดเจ็บเดี๋ยวก็ต้องรอประเมินอาการบาดเจ็บนิดนึง
คือ ถึงวันที่เทปเราออกอากาศเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะรู้แล้วว่าแอคเกอร์เนี่ยเจ็บมากน้อย
อืม
หรือหนักเพียงใดแต่ว่าตอนที่เราอัดรายการเนี่ยเรายังไม่รู้เพราะผลสแกนยังไม่ออก
ค่ะ ค่ะ
น่าจะรู้ราวๆวัน คืนวันพุธหรือวันพฤหัสเนี่ยครับ
อืมค่ะ
เมื่อวานน่ะ ที่เทปเราวันนี้เทปเราออกวันศุกร์ใช่ไหม
ใช่ก็อยากให้เป็นอะไรมากละกันค่ะก็
ครับ
FA ก็ออกมาประกาศแล้วว่ากำหนดการเตะของลิเวอร์พูลในรอบ 4 ในถ้วย FA คัพเนี่ยแหละว่าจะเตะในวันเสาร์ที่ 25 มกราคมเวลาคู่แรกเลย 19:45 น.ค่ะ
ถ่ายทอดสดแน่นอนเตะคู่แรกเดียวๆอย่างนี้ไม่ต้องกลัว
ถ่าย <laughs> ถ้าไม่ถ่ายก็เจอด่าอีก
ครับ
<laughs>
นั่นก็เป็นเบรกแรกของเราในวันนี้ช่วงต่อไปกลับมาพบกับข่าวสารความน่าสนใจครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 รายการค่ะ ช่วงนี้ก็มาพูดถึงข่าวสารของทีมกันหน่อยในช่วงเดือนมกราคมแน่นอนแหละว่าตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยเปิดขึ้น
ครับ อืม อ่าฮะ
ก็ต้องมีข่าวการย้ายเข้าย้ายออกของนักเตะในหลาย ๆ ทีม
ครับ
แล้วก็มากันที่ข่าวแรกลิเวอร์พูลก็เตรียมที่จะส่งวิกเตอร์โมเสสเนี่ยที่เรายืมมาจากเชลซีเนี่ยส่งกลับไปก่อนกำหนด
อ้าว
คือ
ย้ายเข้าย้ายออกแต่นี่ยังไม่มีใครเข้าเลยแต่ส่งออกแล้ว
ยังใช่ จะส่งออกแล้วทั้งที่ยืมมาหนึ่งฤดูกาลเพียงแค่ครึ่งฤดูกาลเท่านั้นลิเวอร์พูลบอกโอ้ไม่ไหว <laughs> ผลงานไม่เข้าตา ก็อาจจะส่งโมเสสเนี่ยกลับไปเชลซีก่อนเวลาที่สมควร
คือการส่งโมเสสกลับเนี่ย เราก็อาจจะเป็นการ save ค่าเหนื่อยที่เราต้องจ่ายให้โมเสสนี่ก็แพงเหมือนกันนะ 6-7 หมื่นเนี่ยแต่ว่ามันจะเสียดายไอ้นี่ค่ายืมไปยืมเข้ามา2
ค่ะ
ล้านมั้งเท่าที่จำไม่ผิด
แต่ก็ไม่ค่อยได้รับโอกาส
เนาะ
คือได้รับโอกาสแต่ก็ยังไม่ผลงานก็ยังไม่ค่อย
ล้านสองล้านเนี่ยแหละไปยืมมาเออก็
เข้าตา ในขณะที่จอห์นอัลดิตตำนานของลิเวอร์พูลก็บอกว่าก็ไม่ปลื้มกับผลงานโมเสสเช่นกันนะคะ
อืม
แล้วก็ชี้ว่า เก็บอัสไซดี้เอาไว้อะยังจะมีประโยชน์สักกว่า
นะก็จริงเนาะอาไซดี้ไปเล่นกับสโต๊กเนี่ยเล่นดีมากเลย
ใช่
เออ
นัดต่อไปนี่ต้องเจอด้วย ซึ่ง
ใช่
ไม่น่าไม่ได้ลงใช่ไหมคะเพราะเรา
ไม่ได้ลงไม่ได้ลง
ก็ดีกำลังฟอร์มกำลังดีมาอีกกันที่ข่าวหนึ่งก็เฮนเดอร์สันค่ะ
เออ
ก็บอกว่าที่ตัวเองเนี่ยได้โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมขนาดนี้ก็เพราะว่าเขาเนี่ยได้ไปปรึกษากับนักจิตวิทยาประจำทีมลิเวอร์พูลที่ชื่อว่าสตีฟปีเตอร์
อืม
ซึ่งได้รับการช่วยในเรื่องของสภาพจิตใจเนี่ยเป็นอย่างมากทำให้เขาเนี่ยได้โชว์ผลงานออกมา คือจิตใจอะแข็งแกร่ง 100% เลย
ฮะแล้วช่วงก่อนที่ผ่านมาเพิ่งย้ายมาเนี่ยไม่ไปปรึกษาเขาล่ะคือเขายังไม่อยู่อย่างนี้เหรอ
เพิ่งจะมาปรึกษา
เออ เพิ่งมาปรึกษา
แต่ก็ยังดีที่ยังรู้ตัว ว่าต้องไปปรึกษา
จริงๆถ้าคิดจะปรึกษาอย่างเงี้ยพาวิกเตอร์โมเสสอะไรไปด้วยดิ วิกเตอร์โมเสสไอ้พวกที่เล่นยังไม่ค่อยดีอ่ะ
เอาไปคือมันแล้วแต่บุคคลไงเฮนเดอร์สันมันอาจจะอายุกำลังเนี้ย
ฮะ
แต่มันก็ช่วยได้นิดนึงก็ยังดีนะ
สเตอร์ลิงนี่อาจไปมาแล้วนะช่วงหลังเล่นดีมากเลย เนาะ
มาพูดถึงสเตอร์ลิงก็มากันที่ข่าว การที่บอกว่าเขารู้สึกว่าเขาสนุกมากที่ได้ ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยอย่างต่อเนื่อง โดยกล่าวว่าบอสเชื่อใจในตัวผม ผมก็จะทำผลงานให้ดีขึ้นเรื่อยๆ
เออตัวจริงนี่ยึดมากี่นัดติดแล้วก็ไม่รู้นะ
คือเยอะอยู่
ช่วงแรกที่ลงเล่นเป็นตัวจริงครั้งแรกของฤดูกาลเนี่ยอาจจะเล่นไม่ดีนะ
ค่ะ
ที่ลงมาแทนเซอร์ลิตแต่ช่วงหลังโอ้โห
เปรี้ยงอ่ะ
โรเจอร์ยังให้โอกาสแล้วก็เล่นดีมากเลยน่าแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเล่นดีขนาดนี้
ก็เป็นสามประสานในแนวหน้าที่น่ากลัวเลยทีเดียวอายุก็ยังน้อยอยู่
ครับ อืม
มากันที่ข่าวดี สำหรับแฟนลิเวอร์พูลก็คือเมื่อคืนวัน
วันอังคาร
อังคารฟาบิโอบอรินีค่ะที่นักเตะเก่าของลิเวอร์พูลเนี่ยแหละก็โชว์ผลงานได้ดีโดยการที่ยิงจุดโทษให้ซันเดอร์แลนด์เนี่ย เฉือนเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป2-1ในบอลแคปิตอลวันคัพ
ว้าว
รอบรองโอ้
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
แมนยูนี่รู้สึกจะแพ้3นัดติด
สามนัดติดฮะ
เดวิดมอย I love you
คือจริงๆนัดนี้อยากให้แมนยูชนะเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะได้เป็นการ
<laughs> อืม
save เก้าอี้ของมอยเขาไปไกลๆไง
เรื่อยๆเรื่อยๆเออ
เนี่ยมาแพ้3เกมติดอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกมหน้าดัน ในลีกดันไปแพ้สวอนซีอีกทำไงอะไม่ตกเก้าอี้ไปเลยเหรอ
เออ ต้องเจอสวอนซี2นัดใกล้ๆกันเลยนะคะเพิ่งแพ้มาด้วย
แต่บอรินี่ก็ซัดจุดโทษให้ซันแลนด์ชนะ 2-1ในเกม
ในนัดแรก
นัดแรกก็ต้องไปเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดอีก
เอออันนี้ก็
ก็ยังต้องลุ้นอยู่นะซันเดอร์แลนด์ว่าจะเขี่ยแมนยูตกรอบได้หรือเปล่า
แต่ก็เป็นความสะใจเล็กๆแล้วกัน
ฮะ
มากันที่ข่าวการซื้อขายของทีมก็ซัวเรสนี่ก็ต่อสัญญาไปไม่นานที่มีข่าวดีในช่วงก่อนปีใหม่
ครับ อืม
ตอนนี้ก็มีข่าวว่าเรอัลมาดริดเนี่ยต้องการที่จะฉีกสัญญามันยังตื้อไม่เลิก
จะไปฉีกเขาแล้วเหรอ
ฉีกสัญญาโดยการที่เหมือนตั้งเป้าไว้ว่าจะจ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับลิเวอร์พูลเนี่ย70 ล้านปอนด์
อืม
เพื่อดึงตัวซัวเรสไปร่วมทีม
แต่มันเป็นเงื่อนไขนะการฉีกสัญญานะเขาน่าจะเซ็นกันไว้ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยโซเลสน่ายังย้ายไม่ได้แน่นอน
อืม
แล้ว70 ล้านเนี่ยถ้าเกิดอาจจะเป็นข้อเสนอที่ลิเวอร์พูลไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกตอนสิ้นสุดแต่ว่าถ้าลิเวอร์พูลได้ไปนะ70
ใช่
ล้านนี่คงไม่ได้แล้วแหละ
อืมค่ะเพราะว่ายังไม่ได้ดูอนาคตในการไปเล่นบอลถ้วยเลยแล้วก็มาอีกข่าวที่สนใจก็คือฮวนมาต้าของเชลซีที่เหมือนกับแบบว่าต้องการที่อยากจะได้มาร่วมทีมเนี่ยนานพอสมควรแล้วก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่อาจจะมีความเป็นไปได้แต่ก็ต้องสู้กับหลายๆทีม
ฮะ ใช่ หลายๆทีมอย่างอาร์เซนอล
อืม ค่ะ
เชลซีนี่ต้นสังกัดเขาไม่ใช่แมนยู
อืม อ่า
พวกนี้นี่จดจ่อจ้องมาตลอดฮะ
ค่ะ
ไหนยังมีเปเชจากต่างแดนมาอีก
ไปฝรั่งเศสเลย
ซึ่งก็ต้องดูว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่มันคงยากที่เชลซีจะมาปล่อยพวกนักเตะตัวดีๆของเขาให้กับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นคู่แข่งแย่ง
พื้นที่หรือแชมป์
พื้นที่แชมเปี้ยนลีกเนี่ยฮะลิเวอร์พูลยังอยู่ในข่ายพวกนี้อยู่ก็คงเป็นเรื่องยากเหมือนกันครับ
แต่ในตัวนักเตะเองก็น่าอาจจะอยากย้ายแหละเพราะว่าก็อยากจะลงเล่น
ใช่
ด้วยนะคะแล้วก็ค่าตัวนี่ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า30 ล้านปอนด์
โอ้โหโดนไปถึงขนาดนั้น
อืม
นะลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ชอบจ่ายเยอะๆอยู่แล้วได้แน่นอนทุย
ค่ะ ก็ <laughs> ไม่น่าได้ <laughs>
ไม่ใช่ฮะ เออ
ก็ติดตามกันละกันก็แฟนลิเวอร์พูลก็อยากจะได้ตัวดีๆอย่างนี้นะมี big name หน่อยมาร่วมทีมใน
อืม ครับ
ครึ่งฤดูกาลหลัง
อ่ะ มาดูที่ข่าวซูโซ่
ค่ะก็ ข่าวซูโซ่ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่ คือเขาได้โพสต์ลงใน IG อะว่าตอบโต้ว่าในช่วงที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลมาตลอดเนี่ยเขาไม่เคยดื่มแอลกอฮอล์แล้วมันมีข่าวออกมาได้ยังไงเหมือนกล่าวหาเขาเขาก็ตอบโต้ไป
มันเป็นข่าวว่าซูโซ่เนี่ยเบี้ยวซ้อมที่อัลเมเรียจนเพราะว่าไปติดเหล้างอมแงม
เออ ใช่คือไม่เขาบอกว่าไม่เด็ดขาดไม่ได้แล้วเขาก็เลยโพสต์มาประมาณว่าผมเนี่ยนะขาดซ้อมไม่ใช่แล้วผมไม่ได้ขาดซ้อมผมดื่มเหรอ
อ่า อืม อืม
ประมาณนี้แล้วก็
ตอนอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เคยดื่มเลยนะตลอด 3 ปีเนี่ยเออ
ตลอด 3 ปีโอ้โหก็ไม่แล้วคือทำไมต้องมากล่าวหาแล้วทำไมผมต้องดื่มในช่วงนั้นด้วยประมาณนี้แล้วก็
อืมมันเป็นข่าวที่ไม่จริง
ไม่จริงแล้วก็ผมมี <laughs> เขาเรียกว่าผมมีความเป็นมืออาชีพเนี่ย100%เต็ม
เออตอนอยู่อังกฤษเนี่ยไม่เคยทำแต่อยู่สเปนดีไม่ดีแบบอาจจะปาร์ตี้ทุกวันเมาเละเทะใครจะไปรู้
แต่เขาบอกว่าย้ำว่าอยู่ลิเวอร์พูลไม่เคยดื่มไม่เคยทำอะไรแบบนี้แล้วก็เรื่องทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มั่ว
เออ อ่า
แล้วก็ยังก็ขอขอบคุณแรงสนับสนุนจากแฟนลิเวอร์พูลด้วยแล้วก็ที่สนับสนุนเขาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็
อืม
you will never walk alone
ครับนั่นก็เป็นทั้งหมดของช่วงนี้แล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปก็มาพบ
ข้อความ
preview เกมพรีเมียร์ลีกระหว่างสโต๊กกับลิเวอร์พูลครับ
ค่ะก็กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการของเราช่วงนี้ก็มา
อืม
preview เกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีคิวรู้สึกว่าจะออกไปเยือนสโต๊กที่บริทาเนียสเตเดียมในวันอาทิตย์
ครับผม ใช่
เตะคู่น่าจะเกือบ
ห้าทุ่มสิบ
5 ทุ่ม 10 นาที
อืม
ค่ะก็ กลับมาอีกครั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากที่เบรกให้บอลถ้วย
ครับ
ไป
มาอัปเดตตารางคะแนนก่อนเลยลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่อันดับ4เตะไป20นัดมี39คะแนนฮะส่วนสโต๊กเนี่ยโอ้อยู่อันดับ12เตะไป20นัดมี22แต้มครับอืม
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเกมสำคัญเจอทีมไหนก็สำคัญหมดคือแต้มเนี่ยสำคัญต้องเก็บให้ได้เพราะว่าบี้กันมาสุดๆ
ครับ เออ ในนัดแรกของฤดูกาลเนี่ยลิเวอร์พูลก็เปิดบ้านชนะสโต๊กมาแล้วนะฮะเก็บ3แต้ม แรกของซีซั่นเลยเป็นนัดเปิดซีซั่น
ใช่ ค่ะ
จากดานิเอลเซอร์ริดนะฮะประตูชัย มาดูผลงาน3นัดหลังสุดของ2ทีมกันหน่อยเป็นไงบ้างครับ
ก็มากันที่สโต๊กค่ะนัดล่าสุดก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับเอเวอร์ตันไป1-1 ต่อมาก็แพ้กับสเปอร์ไปถึง0-3แล้วก็ยังแพ้กับนิวคาสเซิลถล่มทลายเลย
อืม อืม อืม
1-5
แต่ล่าสุดเป็นการเสมอเอเวอร์ตัน1-1นะมาดูลิเวอร์พูลบ้าง
คือผลงาน ลิเวอร์พูลก็ ล่าสุดก็ชนะฮาวซิตี้
ครับ
2-0 ค่ะ แล้วก็ 2 นัดในช่วง Boxing Day ก็หนักหน่อย เจอสเปอร์ก็แพ้ 1-2 แมนซิตี้ก็สกอร์เดียวกัน 1-2 เชลซีใช่
เชลซีไม่ใช่สเปอร์ เอ้ยสเปอร์เราชนะอย่าไปให้เราแพ้
ต้อง 5 ลูกนั่นแหละ
ฮะ
คือแพ้เชลซีกับแมนซิตี้สกอร์เดียวกัน
เออ
1-2 มากันที่
ครับมาดู head to head หน่อย
Head to Head ก็ฮอลิเวอร์พูลอย่างที่บอกว่าล่าสุดในบ้านก็ชนะสโต๊กไปในฤดูกาลนี้แหละ
ครับ แต่ไปเยือนสโต๊กล่ะ
1-0 ไปเยือนสโต๊กโดนไป3ลูกค่ะ
โอ้โห
โอ้โห แล้วก็
ย้อนกลับไปก็เสมอ0-0ในบ้านลิเวอร์พูล
ใช่
นี่ลิเวอร์พูล
คือเล่นในบ้าน
ไม่ค่อยชนะสโต๊กนะ
ใช่ ก็คือเขาไอ ช่วงหลังๆ ช่วงเมื่อปีหรือ2 ปีที่ผ่านมา คือเหมือนแพ้ทางนิดนึงอะ
ไปแพ้ทางทีมของโทนี่พูลิส
ลูกกลางอากาศ แล้วก็ไอ้ลูกทุ่มไกลของลอรี่ดีแลบอะไรอย่างนี้
แต่ฤดูกาลนี้เนี่ยสโต๊กไม่ใช่ทีมที่ชอบเล่นบอลโยนแล้วนะเป็นทีมที่แบบเล่นบอลบนพื้นเยอะมาร์คฮิวทำทีมมาได้เป็นอย่างนั้นในแนวทางนั้น
ค่ะ ค่ะ ก็ดีหน่อย
ดีหน่อย
ก็มาพูดถึงอาการบาดเจ็บของเซอร์ลิตก็หายเหมือนจะหายแล้ว แต่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ยังไม่ขาด
ฮะเซอร์ลิดเนี่ยมีข่าวจากเทเลกราฟออกมาว่าน่าจะมีชื่อกลับมาได้ในเกมนี้แหละเกมกับสโต๊กน่าจะอยู่ในทีมเลยแหละถึงขั้นนั้นเลยนะ
ค่ะ
ก็ต้องดูต่อไปว่าจะมีชื่อแล้วถูกเปลี่ยนลงสนามมาจับคู่กับโซเลสเหมือนเดิมไหม
ก็ SAS ก็จะกลับมาเล่นด้วยกัน
เราก็ต้องติดตามดูนะฮะวันอาทิตย์ลืออย่าลืมเชียร์ลืมให้กำลังใจลิเวอร์พูลกันด้วยนะ น้องฝ้ายคาดว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลผลการแข่งขันเป็นยังไง
ต้องชนะค่ะ ต้องชนะ
ต้องชนะอีกแล้ว
ต้องชนะ คืออาจจะเบียดเบียดแหละ ไม่ได้ยิงเยอะ เพราะว่าไปเล่นในบ้านสโต๊กเนี่ย เราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปเยือนเขา แต่ก็ชนะแหละ
ผมว่า น่าจะเสมอนะอันนี้คือจริงๆเลยจากใจจริงเลยเพราะว่าสโต๊กเนี่ยฤดูกาลนี้เล่นในบ้านได้ดี
ค่ะ
ดีเลยทีเดียว ก็เลยนั่นแหละคิดว่าลิเวอร์พูลไปเยือนน่าจะไม่ใช่เกมที่ง่ายแล้วน่าจะเสมอ
แต่ก็ น่าจะมีแต้มกลับบ้านแหละ
ไม่น่าแพ้นะถ้าจัดทีมดีๆเล่นดีๆอ่ะ
ก็ขอให้เป็นสุดสัปดาห์ที่ได้3แต้มแล้วกันจะได้มีความสุขฉลองวันเด็กด้วย
ครับ ฮะ
ก็มาปิดท้ายกันที่ The Home Society เล่มที่ 15 ค่ะ หน้าปกเป็นมามาดูซาโก้
มืดมาเลย
มืดเลยก็เราเขียนว่ามามาดูฮีโร่คือเวลาไปหน้าแผงเนี่ยต้องใช้ใจมอง <laughs> มันมืดมาก
มันมืดมากนะ
ก็เป็นหน้าปกที่เจ้าตัวเนี่ยยิงประตูชัยให้กับทีมชาติฝรั่งเศส
ใช่แล้วไปใส่เสื้อทีมชาติฝรั่งเศสด้วยยิ่งมืดไปใหญ่เป็นโทนนี้เลยนะ <laughs> แต่ก็เนื้อหาข้างในยังแน่นปึกเหมือนเดิมหน้าก็สนใจก็หาซื้อได้
ค่ะ
7-Eleven แล้วก็แผงสือชั้นนำทุกสาขาทั่วประเทศครับ
ค่ะ
นั่นก็เป็นทั้งหมดของเราในสัปดาห์นี้แล้วเราก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมกันใหม่ในอาทิตย์หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ